เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้า Chevrolet Aveo นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันเจ็ด เลยนะครับ เป็นรถบ้านสภาพพร้อมใช้งานครับ เล่มเอกสารชุดโอนก็มีให้ครบๆนะครับ รูปทรงสวยครับ รถปียังใหม่ๆอยู่นะครับ ราคาเพียง เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถปี สองพันเจ็ด ครับ สวยๆครับ สีสันก็ดูงามๆนะครับ รถยังใหม่ครับ ยังไม่เก่ามาก รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ ล้อแม็กสวยยางดอกดีครับ นะครับ สภาพภายในครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ หน้าต่างไฟฟ้า เบาะผ้าสภาพดีครับ สะอาดสะอ้าน ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆสวยๆครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ